สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เรามาดูฟุตบอลวันศุกร์กันดีกว่านะ warm up ก่อนจะไปจัดชุดใหญ่ช่วงเสาร์อาทิตย์กันนะครับแล้วก็มีฟุตบอลไทยเตะด้วยนะฮะได้เชียร์ไทยด้วยตอน 2 ทุ่มตรงครับซึ่งก็แน่นอนแหละกิจกรรมทายผลสกอร์วันนี้นี่คู่ main หลักของเราต้องเป็นทีมชาติไทยแน่นอนนะครับผม3คู่วันนี้นะครับไทยกับกัมพูชาบาเยิร์นมิวนิกกับอาร์เบไลซิกนะครับแล้วก็เวโรนากับเอซีมิลานครับกติกาเดิมสำหรับกิจกรรมทายผลสกอร์นะครับ3คู่นี้ทายถูกหมดรับ 3,000 บาทครับสำหรับบุคคลทั่วไปส่วน VIP รับเป็น 10,000 บาทนะครับคู่ปลอบใจวันนี้นะครับผมเป็นทีมชาติไทยกับกัมพูชาตอน 2 ทุ่มตรงนะย้ำนะเตะเร็วยังไงร่วมสนุกกันเร็วหน่อยนะครับ100 บาทสำหรับขาจรแล้วก็300 บาทสำหรับ VIP นะครับสนใจร่วมสนุกกันได้คอมเมนต์ได้เลยครับใครอยากสมัคร VIP ทักหาผม LINE @bomb88 นะฮะและใครเพิ่งเข้ามาครั้งแรกครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆกดติดตามกด subscribe กันไว้ได้เลยนะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยคลิปเสียงผมอาจจะเสียงแปลกๆหน่อยนะครับผมไม่ค่อยสบายแล้วก็น่าจะเป็นเรื้อรังอีกนานอยู่นะครับผมทนกับเสียงแบบนี้หน่อยละกันนะฮะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยทุกคนครับผมไปเริ่มคู่แรกครับกันที่ศึกฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric ครับกันดีกว่าโอ้โหชื่อนี่เรียกยากก็เปลี่ยนทุกปีตามสปอนเซอร์นะครับอ่ะกลุ่มเดียวกับเราเลยเตะพร้อมเราด้วยนะครับผมที่บูกิจจาริลครับมาเลเซียเปิดบ้านเจอกับสิงคโปร์ฮะซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้นะครับผมทางฝั่งของมาเลเซียเจ้าบ้านต้องเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ทีมเยือนให้ได้เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะได้ตั๋วเข้าสู่รอบต่อไปในฐานะรองแชมป์กลุ่มครับตอนนี้มาเลเซียผ่านมา3นัดเนี่ยมี4คะแนนครับยิง5เสีย5เท่ากันนะฮะขณะที่สิงคโปร์ครับ3นัดมี6คะแนนครับยิง7เสีย5ประตูได้เสียบวก2นะครับมาเลเซียก็ไปพลาดท่าเกมหนึ่งนะที่เสมอกับกัมพูชาครับแมตช์นี้เลยต้องเหนื่อยสักหน่อยนะฮะทีมเยือนสิงคโปร์ถือว่ามีโจทย์ที่ง่ายกว่าก็คือเสมอเข้ารอบนะครับซึ่ง3นัดแรกของสิงคโปร์ครับคือการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะกัมพูชา 2-1 นะครับบุกชนะติมอร์เลสเต้ครับ 3-0 และแมตช์ล่าสุดเนาะอย่างที่ทราบกันครับเปิดบ้านแพ้ทีมชาติไทยเรา 2-4 โดนแซงนะครับผมส่วนมาเลเซียครับ3นัดแรกเนี่ยบุกเยือนกัมพูชาเสมอ 2-2 นะครับที่พนมเปญแล้วก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะตีมอร์ไป 3-2 นะครับตามด้วยบุกไปเยือนทีมชาติไทยแพ้ไป0-1นะฮะมาเลเซียนี่ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมว่าในรายการนี้ปีนี้นะครับแต่เจอกันล่าสุดเนี่ยเมื่อปี 2023 ในรายการเดียวกันเลยครับที่สนามแห่งนี้ด้วยเป็นมาเลเซียครับที่ถล่มเอาชนะสิงคโปร์ไปได้แบบกระจุยฮะ4-1 ซึ่งแน่นอนครับวันนี้สิ่งที่มาเลเซียได้เปรียบมี2เรื่องชัดๆเลยนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของการที่ได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองที่บูกิจจาริลแห่งนี้นะฮะใครก็รู้นะว่าสนามแห่งนี้นี่ใครบุกมาเยือนก็เล่นยากนะครับแล้วก็เรื่องที่2นะครับก็คือมาเลเซียเนี่ยมีโอกาสได้พักมากกว่าสิงคโปร์นะครับเพราะว่าแมตช์ล่าสุดของมาเลเนี่ยคือการบุกไปเยือนไทยนะครับเมื่อวันที่14แต่ว่าสิงคโปร์นี่เกมล่าสุดคือเปิดบ้านเจอไทยเมื่อวันที่17นะครับก็ได้พักนานกว่า3วันฮะแล้ววันนี้ชุดใหญ่แน่นอนนะครับทั้ง2ทีมครับทั้งฝั่งมาเลเซียก็จะนำมาโดยนักเตะโอนสัญชาติครับอย่างเอนริกดอสซันโตสรวมไปถึงเอเซเกลอากูเอโรด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีแบ็คขวาอย่างดีแคนแลมเบิร์ตอีกด้วยนะคือนักเตะโอนสัญชาติค่อนข้างเยอะนะครับมาเลเซียชุดนี้เนี่ยก็จริงๆถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างมีความหลากหลายทางเชื้อชาตินะฮะและยังมีตัวเก่านะครับอย่างเปาโลโจซูเออีกด้วยตัวนี้นี่เล่นดีแต่ว่าแก่ละ ขณะที่ทางฝั่งสิงคโปร์นะครับดูแล้ว line up ก็ไม่น่าจะหนีจากแมตช์ที่เจอทีมชาติไทยสักเท่าไหร่นะครับก็จะมีนักเตะญี่ปุ่นตัวโอนสัญชาติอย่างเคียวกะนากามูระลงสนามเป็นตัวขับเคลื่อนเกมเหมือนเดิมนะครับโดยมีไรฮันสจวตนะครับผมแบ็กซ้ายตัวเติมนะฮะที่เคยเล่นอยู่กับ BG ปทุมครับลงสนามเป็นตัวจริงแน่นอนและ2เกมรุกที่ยิงทีมชาติไทยเมื่อแมตช์ที่แล้วนะครับอย่างฟาริสลามิลนะฮะแล้วก็ทางด้านของชาวาอัลนัววันนี้ก็ลงสนามชัวร์ๆครับคือเอาเป็นว่าไม่หนีจากชุดที่เจอทีมชาติไทยแน่นอนวันนี้นะสำหรับสิงคโปร์แต่อาจจะเน้นเกมรับเป็นพิเศษสักหน่อยซึ่งคู่นี้เจอกันส่วนใหญ่ครับช่วงหลังจะออกในทรงบ้านใครบ้านมันซะมากกว่านะครับและมาเลเซียเองเนี่ยจุดแข็งของพวกเขาเลยคือเกมในบ้านนะครับผมค่อนข้างจะเล่นดีแล้วก็มีกองเชียร์คอย support นะครับหลายๆครั้งครับมาเลเซียเล่นในบ้านเนี่ยก็ทำได้ดีกว่าสิงคโปร์เยอะนะฮะคือจริงๆสิงคโปร์ชุดเนี้ยปีเนี้ยส่วนตัวผมมองว่าดีกว่ามาเลเซียนะแต่ว่ามาเลเซียพอได้เล่นในบ้านปุ๊บเนี่ยโอ้มันแบบมันเหมือนมีพลังแฝงแล้วผู้ตัดสินในวันนี้นะครับจากซาอุดิอาระเบียนะครับผมอัลโฮอิชเนี่ยเป็นผู้ตัดสินที่ตัดสินเมื่อ สมัยที่แล้วนะครับผมที่มาเลเซียเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะสิงคโปร์ไปได้4-1นะครับในรายการเดียวกันเลยเมื่อปี 2023มันก็เลยเหมือนกับแบบแหมผู้ตัดสินคนนี้นี่จะเป็นตัวนำโชคของมาเลเซียหรือเปล่านะแต่ถ้าวางใจแบบเป็นกลางสักนิดนึงนะครับผมคือผมรู้สึกว่ามาเลเซียชุดเนี่ยพอไม่มีตัวผู้เล่นจากยาโฮดารูทักซิมปล่อยออกมาเนี่ยมันก็อ่อนไปเยอะเหมือนกันนะความดุดันหายไปอะครับซึ่งปกติเนี่ยมาเลเซียเป็นทีมที่เล่นดุดันมากเลยนะผมสังเกตหลายแมตช์แล้วแต่ว่าอย่างแมตช์ล่าสุดที่เจอไทยดูเล่นแบบงอๆยังไงก็ไม่รู้นะซึมๆนะครับแล้วขนาดเจอกับตีมอร์นี่กว่าจะชนะได้นี่ก็ชนะแบบคือจับอะผมก็เลยมองว่าถ้าเจอของแข็งขึ้นมาหน่อยอย่างสิงคโปร์เนี่ยวันนี้น่าจะเหนื่อยนะครับแล้วก็โจทย์ของสิงคโปร์เนี่ย มันกว้างกว่าด้วยคือเสมอได้อะถ้าสิงคโปร์มันแพ็คแน่นๆเนี่ยโอ้โหผมว่ามาเลเซียเหนื่อยลำบากเลยล่ะคู่นี้ผมอ่านว่าเสมอแล้วกันนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่มาเลเซียตัวไม่ค่อยครบนะต่อให้เล่นในบ้านก็ตามนะครับเรเปิดมาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกแล้วมี1ลูกถ้วนให้เล่นด้วยแถมน้ำก็ไม่แพงมากอีกต่างหากนะครับอยู่สิงคโปร์เนี่ยได้7นะแทง10ได้7ในราคา1ลูกผมว่าเอา safe safe เลยนะอยู่รองสิงคโปร์ทีมเยือนเลยครับราคารอง1ลูกนะฮะคู่นี้ประมาณนี้แล้วกันสกอร์ที่คาดผมว่าน่าจะจบ 1-1 นะครับหรือไม่ก็มาเลเซียอาจจะเฉือนเอาชนะได้แต่ก็ยิงไม่ขาดแน่นอนนะฮะก็เชียร์ทีมเยือนเดอะเมอร์ไลออนไปแล้วกันนะครับสำหรับคู่แรกครับคู่ที่2ถัดมาครับคู่ main หลักของเราในค่ำคืนนี้นะเตะพร้อมกัน2ทุ่มตรงนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับทีมชาติไทยครับเปิดบ้านเจอกับทีมชาติกัมพูชานะครับสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้3นัดผ่านของเรามี9คะแนนเต็มนะฮะยิง15เสีย2ประตูได้เสียบวก13ซึ่งก็ยืนยันครับเป็นแชมป์กลุ่มเรียบร้อยนะฮะรอเข้าไปเจอกับอินโดหรือเวียดนามได้เลยขณะที่กัมพูชานะครับตอนนี้อยู่ที่3นะครับ3นัดมี4คะแนนยิง5เสีย5เท่ากันกับมาเลเซียเลยครับเพราะฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ยมันเป็นเหมือนการวัดกันเลยนะของอีกคู่หนึ่งด้วยครับกัมพูชาโจทย์คือต้องชนะทีมชาติไทยเท่านั้นครับ แล้วก็ลุ้นให้สิงคโปร์นะครับผมแพ้ให้กับทีมชาติมาเลเซียนะฮะแล้วก็พวกเขาจะเข้ารอบทันทีก็ถือว่ายังมีหวังอยู่นะสำหรับกัมพูชาเนี่ยโดยผลงานของกัมพูชานะครับ3นัดแรกนะครับเริ่มด้วยเปิดบ้านเสมอมาเล 2-2 ที่พนมเปญนะครับบุกแพ้สิงคโปร์ 1-2 แบบน่าเสียดายนะโอ้โหแจกให้เขา2ลูกเลยไม่งั้นเนี่ยไม่แพ้หรอกแล้วก็ล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะตีมอร์เลสเต้ไปได้2-1นะครับขณะที่ทีมชาติไทยครับ3นัดผ่านนะครับบุกชนะตีมอร์ 10-0 เปิดบ้านเฉือนมาเลเซีย 1-0 และแมตช์ล่าสุดครับบุกแซงสิงคโปร์4-2นะครับสถิติการเจอกันไม่ต้องสืบเลยนะทีมชาติไทยดูดีกว่าแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเจอกันไม่บ่อยบอกตรงๆเลยล่าสุดก็เป็นรายการนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วทีมชาติไทยเอาชนะไปได้3-1นะครับในยุคที่ธีรศิลป์แดงตาสารัชอยู่เย็นชนาธิปสงกระสินและพวกนี้ยังอยู่กันครบนะฮะจำได้ว่าพี่มุ้ยกูยิงไป2ลูกด้วยนะในแมตช์นี้แต่ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยจะเข้ารอบไปแล้วนะครับผมก็คงต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ผลงานมันยอดเยี่ยม perfect หน่อยนะเพราะรายการนี้มันเหมือนเป็นรายการศักดิ์ศรีนะครับเหมือนเป็นการส่งมอบความสุขให้กับแฟนบอลด้วยนะฮะเหมือนอย่างที่อิชิอินะฮะกุนซือของทีมให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับว่าเกมนี้ยังคงเน้นอยู่เหมือนเดิมครับแต่ในส่วนของสภาพทีมเนี่ยแทบไม่ได้พักเลยนะฮะหลังจากเดินทางกลับจากเยือนสิงคโปร์เมื่อวานนี้นะครับผมแล้วก็นักเตะยืดเส้นยืดสายซ้อมเบาๆนะครับขุมกำลังวันนี้จะยังคงไม่มีเบนจามินเดวิสเหมือนเดิมนะครับที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บครับเช่นเดียวกับเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็สุภโชคสารชาตินะครับแต่2รายหลังเนี่ยถือว่าร่างกายเนี่ยกลับมาดีแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าแมตช์นี้อาจจะไม่จำเป็นนะอาจจะเก็บไว้ก่อนดีกว่าสำหรับนักเตะที่มาจากเจลีกแต่ว่านักเตะรายอื่นเนี่ยพร้อมเป็นตัวเลือกได้แบบทั้งหมดนะครับแต่ก็คงมีการ rotation ตัวผู้เล่นกันบ้างซึ่งผมมองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าทีมชาติไทยเองเนี่ย3แมตช์ที่ผ่านมาก็ใช้นักเตะ rotation แทบจะทุกเกมนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่เปลี่ยนไม่ซ้ำเกมเลยนะ line up ตามคาดการณ์นะผมว่าวันนี้ผู้รักษาประตูน่าจะเปลี่ยนเป็นกำพลปฐมอัฐกุลลงเฝ้าเสาแทนนะครับกองหลังจะได้เห็นกฤษดานนทรัตน์นะครับยืนกับโจนาธานเข็มดีเฉลิมศักดิ์อัคคีแล้วก็อภิสิทธิ์โสรภานะครับส่วนกองกลางจะเป็นอัครพลผู้มิเศษครับเสกสรรราตรีแล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญแนวรุกวางไว้น่าจะมีแพทริกกูตาซันเนี่ยยืนเหมือนเดิมนะครับเล่นร่วมกับธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็อนันต์ยอดสังวานนะฮะก็ rotation แบบสุดๆเลยอะว่าอย่างนั้นนะครับขณะที่กัมพูชาจริงๆผมว่า line up ไม่หนีหรอก3แมตช์แรกก็แทบจะไม่ได้เปลี่ยนอะไรครับแต่สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของพวกเขาและกุนซือพวกเขาบ่นเลยก็คือเรื่องของสภาพความฟิตนะครับเพราะว่าใช้ตัวเดิมอย่างต่อเนื่องมา3เกมติดเลยครับแล้ววันนี้ต้องออกเดินทางมาที่กรุงเทพด้วยน่าจะเจออาการเหนื่อยล้าพอสมควรอาจจะส่งผลกระทบกับทีมพอสมควรเลยทีเดียวแล้วถ้าเกิดจะให้เปลี่ยนเป็นทีมชุด2ลงมาก็คงยากเพราะเกมนี้มันต้องเน้นเต็มที่ถูกไหมเอาชุด2ลงมาเจอทีมชาติไทยผมว่าก็เละครับย้ำอีกทีว่าเกมนี้เนี่ยไม่มีผลอะไรกับทีมชาติไทยแล้วทั้งสิ้นนะครับนอกจากว่าคะแนนจาก FIFA Ranking เท่านั้นนะครับเพราะเข้ารอบไปละสวนทางกับทางฝั่งกัมพูชาครับที่เหมือนไม้ใกล้ฝั่งเลยฮะคือต้องชนะทีมชาติไทยเท่านั้นครับและยังต้องไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งด้วยนะครับให้มาเลเซียเนี่ยเอาชนะสิงคโปร์ให้ได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสิงคโปร์เสมอนี่เข้ารอบเลยนะเนื่องจากถ้าเกิดต่อให้กัมพูชาชนะไทยนะฮะแล้วสิงคโปร์เสมอมาเลเนี่ยแต้มเท่ากันก็จริงแต่ว่า head to head กัมพูชาเป็นรองนะครับดังนั้นเนี่ยวันนี้กัมพูชาเล่นด้วยความกดดันครับตัวผู้เล่นก็ไม่มีความฟิตแล้วก็ ต้องบุกมาเยือนทีมชาติไทยในราชมังคลาด้วย คือต่อให้ไทย rotation แค่ไหนอ่ะคุณผู้ชมครับยังไงซะนะเล่นในบ้านเราแล้วเจอทีมอย่างระดับเขมรบุกมาเยือนอ่ะแล้วในโซเชียลนี่โอ้โหปากดีไว้เยอะด้วยเอาตรงๆเลยนี่ผมก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรนะพูดกันตามข้อมูลจริงนะครับดังนั้นวันนี้ทีมชาติไทยยังไงเก็บ3คะแนนได้ 100% อ่ะอยู่ที่ว่าจะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองเรเปิดมา1ลูกครึ่งควบ2ผมมองว่าไม่แพงนะและผมมองว่ามันไม่ยากจนเกินไปอ่ะที่ไทยจะเอาชนะทางด้านของกัมพูชาได้ด้วยผลต่างสกอร์ตั้งแต่2ลูกขึ้นไปถ้าต่อ2ลูกครึ่งอะไรพวกนี้ผมว่าอาจจะต้องคิดหน่อยแต่ถ้าเปิดมาลูกครึ่งควบ2นะครับเล่นในราชมังแล้วไทยเองทีมดีๆแบบนี้นะกำลังฟอร์มขึ้นเนี่ยผมว่าอีชีเอานะครับผมต่อให้ rotation ตัวผู้เล่นแค่ไหนก็ยังดูดีกว่ากัมพูชาชุดใหญ่อยู่ดีอีกทั้ง2ตัวต่างชาติของกัมพูชาที่เป็นตัวหลักเลยนะครับผมก็คือทางด้านของยูไดโอกาวะโอ้โหนี่กองหลังตัวหลักเลยกับทางด้านของโทกากิโอเซนะครับกองหลังอีกหนึ่งตัวของทีมเนี่ยวันนี้จะลงสนามไม่ได้ด้วยแต่ตัวที่ผมมองว่าดีที่สุดในกัมพูชากลายเป็นไม่ใช่ตัวต่างชาตินะแต่เป็นเสียงจันเทียนะครับผมกองหน้าตัวความหวังของพวกเขาอ่ะซึ่งถ้ามีแค่นี้ก็คงไม่ไหวครับเจอไทยกดแน่นอนนะครับวันนี้ 2-0 3-1 อะไรแบบเนี้ยครับชนะแบบพอดีคำ2ลูกนะฮะอาจจะได้เห็น3ลูกนะถ้าเกิดเข้าฟอร์มจริงๆสำหรับทีมชาติไทยวันนี้เชียร์ไทยใส่สุดใจเลยนะครับลูกครึ่งควบ2จัดไปฮะ โอเคจบจากทางฝั่งอาเซียนครับ2คู่รอบหัวค่ำครับคราวนี้ไปดูฟุตบอลยุโรปรอบดึกกันบ้างนะครับ ตี 2:30ครับเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านเจออาร์เบไลซิกครับผมเจ้าถิ่นบาเยิร์นปัจจุบันครับ14นัดมี33คะแนนยิง42เสีย12ครับประตูได้เสียบวก30ตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงนะครับแล้วก็ทิ้งห่างเลเวอร์ไป4แต้มเรียบร้อยนะฮะวันนี้ต่อให้ผลจบลงยังไงก็ตามเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกครับยังคงเป็นจ่าฝูงต่อไปอีก1สัปดาห์แน่นอนครับส่วนฝั่งอาร์เบไลซิกอยู่ที่อันดับ4ครับ14นัด27คะแนนครับยิง23เสีย15ประตูได้เสียบวก8ลูกนะครับก็ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อลุ้นแชมป์และก็ลุ้นให้ติดอันดับ top 4ต่อไปนะครับแต่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยยังมีสะดุดให้ได้เห็นบ้างนะแมตช์ล่าสุดที่พวกเขาบุกไปแพ้ไมซ์นะครับมา1-2ครับก็ดึงไว้ก่อนไม่งั้นเนี่ยทิ้งไปไกลแล้วนะครับผม5นัดหลังสุดบาเยิร์นครับในทุกรายการชนะ2เสมอ1แพ้2เกมนะครับขณะที่ทางฝั่งของอาร์เบไลซิกครับ5นัดหลังสุดชนะ3แพ้2ครับผมโดย3นัดหลังสุดที่เป็นรายการฟุตบอลในประเทศเนี่ยพวกเขาชนะได้3เกมรวดนะต้องบอกก่อนว่าช่วงหลังฟอร์มเริ่มดีแมตช์ล่าสุดครับก็เปิดบ้านเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้2-1ครับแต่เจอกันครั้งล่าสุดนะครับผมก็ในฟุตบอลบุนเดสลีกาเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นบาเยิร์นที่ทำได้ดีกว่านะครับในเกมเหย้าเฉือนเอาชนะไป2-1ส่วนเกมเยือนบุกไปเสมอได้2-2ครับส่วนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทีมเยือนเนี่ยจะไม่มีทางด้านของเอวีเอลมาสนะครับยูซุโปเซนแล้วก็ฮาวิซีมอนนะครับ3ตัวหลักเหมือนเดิมที่เจ็บมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะฮะและต้องรอเช็คฟิตทางด้านของดาบิดรัมนะครับอามาดูไฮดาร่าเควินแคมเพิลอีกด้วย ก็ถือว่ามีตัวเจ็บเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าก็ squad ทีมใหญ่ครับพอ rotation ได้อยู่ครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกครับวันนี้เนี่ยตัวเจ็บที่เป็นตัวหลักๆจริงๆที่ผมมองอย่างนั้นนะก็คือทางด้านของคิงส์ลีย์โคมันนะครับที่วันนี้เนี่ยเจ็บแน่ๆลงสนามไม่ได้แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่ขาดไปผมว่าน่าจะเหนื่อยนาทีนี้ก็คือทางด้านของแฮร์รี่เคนนะครับ เจ็บกล้ามเนื้อนะฮะแต่ก็เจ็บมาสักพักใหญ่แล้วนะก็ส่งผลกระทบกับเกมรุกบาเยิร์นมิวนิกโดยตรงเลยเพราะผมดูแล้วตั้งแต่ที่แฮร์รี่เคนเจ็บมาเนี่ยมันก็คือไอ้ช่วง4นัดที่บาเยิร์นเริ่มสะดุดเยอะๆนะครับผมวันนี้น่าจะต้องมีการปรับทัพหน่อยมาเนลไนเออร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งวันนี้ก็เจ็บด้วยนะครับแล้วก็ยังต้องรอเช็คฟิตทางด้านของสเตฟานอูริชอีกนะไอ้สเวนอูริชนะครับผู้รักษาประตูมือ2อีกต่างหาก ก็เดี๋ยวดูนะผู้รักษาประตูมือ2ที่จะเอาใครลงนะครับซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นทางด้านของดานิเอลเปเรสแต่ที่ลงสนามเหมือนเดิมนะครับในช่วงหลังครับในตำแหน่งอื่นๆครับผมสำหรับแผงเกมรับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับทั้งดาโยอุปาเมกาโนคิมมินแจอัลฟงโซเดวิสคอนลาดไลเมอร์ตรงกลางก็ยังมีโจโชกิมมิชโทมัสมูเลอร์จามาโมเซล่ารวมถึงมิเชลโอลิเซ่อยู่นะครับนี่ถ้าไม่ใช่ระดับบาเยิร์นนี่บอกเลยนะจัดทัพไม่ได้แบบนี้นะขณะที่ทางฝั่งของทีมเยือนอาเบไลซิกนะครับก็เกมรุกยังคงไม่มีปัญหาอะไรครับลุยส์โอเปนดายืนคู่กับเบนจามินเซสโกได้เหมือนเดิมครับขณะที่ตรงกลางก็จะมีชาเวอร์ชลาเกอร์นะครับคอย นำทัพเหมือนเดิมซึ่งถ้าเกิดเควินแคมเพิลลงสนามได้ก็จะลงคู่กับเขาเนี่ยแหละนะครับซึ่งคู่นี้เอาตรงๆเลยนะครับถ้าเกรดทีมมันไม่ต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่บาเยิร์นช่วงหลังในฟอร์มเริ่มกลับมาดีนะครับแต่วันนี้อย่างที่บอกไปว่าโอกาสที่แฮร์รี่เคนเนี่ยจะลงสนามไม่ได้เนี่ยก็ถือว่ามีพอสมควรเลยนะเพราะว่าไม่ได้ลงมาหลายเกมแล้วครับจริงๆต้องบอกว่าวันนี้ต้องลุ้นนะว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าจะกลับมาได้หรือเปล่าถ้ากลับมาได้นี่บอกเลยว่าเกมรุกอันตรายจัดๆเลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกเองเนี่ยยังคงมีสถิติที่ดีนะครับผมกับเกมในบ้านนะฮะฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาชนะเกือบทุกเกมเลยนะครับมีสะดุดแพ้เลเวอร์แค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับเกมรุกนี่ถือว่าทรงประสิทธิภาพสุดๆซึ่งกลับกันครับกับทางฝั่งของอาร์เบไลซิกครับเกมเยือน5นัดหลังสุดแกแพ้ไป4ฮะชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองครับเกมเยือนไม่ดีเอาซะเลยและเจอกันในบ้านของบาเยิร์นส่วนใหญ่มักจะเป็นเสือใต้ที่กินได้อยู่เสมอนะครับ head to head ช่วงหลังๆบาเยิร์นมิวนิกก็ดีกว่าอีกด้วยถึงแม้ว่าจะมีบางช่วงนะที่ไลซิกเนี่ยแอบดูดีขึ้นมาผมยังมองว่าเกมแดนกลางของบาเยิร์นมิวนิกยังคงดูดีกว่าทางด้านของอาร์เบไลซิกอยู่นะครับผมเกมรุกอาจจะสูสีแต่กองกลางดีกว่าแบบชัดเจนเลยครับผมถ้าครองเกมตรงกลางได้ผมว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยเนี่ยอาร์เบไลซิกเนี่ยไม่น่าจะสู้ได้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยน่าจะบุกมาแพ้ค่อนข้างชัวร์นะผมมองว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเอาชนะไปได้อยู่ที่ว่าจะยิงกี่ลูกนะครับเพราะเรทเปิดต่อมาวัดใจสุดๆเลยนะฮะเรทเปิดมาเจ้าถิ่นเนี่ยต่อถึงลูกครึ่งควบ2ครับโอ้โหแพงไปหรือเปล่าวะเนี่ย ผมคนนึงว่าแพงไปอ่ะชนะแต่ไม่ขาดและกันคู่นี้ผมเชียร์ทีมเยือนครับอยู่รองอาร์เบไลซิกครับแพ้ 1-2 แพ้ 0-1 นะครับบอลระดับนี้ไม่น่ายิงกันขาดหรอกต่อกันแพงไปนะใครคิดเป็นผมก็คอมเมนต์กันหน่อยนะแต่คู่นี้ผมเชียร์ทีมเยือนอาร์เบไลซิกราคารองลูกครึ่งควบ2นะครับถัดมาไปที่ฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีครับตี 45 นาทีนะครับเวโรนาเปิดบ้านเจอ AC มิลานครับเจ้าทีมเวโรนาในตอนนี้อยู่ปิ่มๆเลยนะครับผมเหนือโซนตกชั้นแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับอยู่ที่ 17 ฮะ16 นัดมี 15 คะแนนยิง 21 เสีย 39 ประตูได้เสียติดลบอยู่ 18 ลูกนะครับเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกณขณะนี้เลยนะฮะขณะที่ AC มิลานครับตอนนี้อยู่ที่ 8 นะครับ 15 นัด 23 คะแนนยิง 24 เสีย 16 ประตูได้เสียบวก 8 ลูกนะครับก็กำลังพยายามเอาตัวเองกลับไปสู่โซนฟุตบอลยุโรปอยู่นะค่อยๆห่างไปทุกทีครับ AC มิลานเนี่ยช่วงหลังๆนี่ฟอร์มเริ่มกลับมาดีละหลังจากที่ช่วงหนึ่งหลุดไปเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับผม 5 นัดหลังสุดครับของ AC มิลานครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ครับมีบุกแพ้อตาลันตาเกมเดียวเท่านั้นนะครับขณะที่ทางฝั่งของเวโรนานี่ก็นัดล่าสุดฟอร์มดีนะบุกไปเอาชนะปาม่าได้3-2นะครับแต่ก่อนหน้านั้นแกแพ้มา 4 นัดรวดเลยนะฮะแล้วเจอทีมใหญ่ๆส่วนใหญ่เนี่ยมักจะแพ้ขาดกระจุยกระจายด้วยนะครับเกมในบ้าน2นัดหลังสุดนี่แพ้รวดนะครับโดนยิงไปโอ้เกือบ 10 ลูกนะแพ้อินเตอร์ 0-5 แพ้เอมโปลี 1-4 เจอกับ AC มิลาน 5 นัดหลังสุดนี่ก็แพ้รวดทุกเกมนะครับผมโอ้ผมลองไล่ดูนะจริงๆเป็น 7 เกมหลังสุดด้วยแพ้ทุกเกมนะครับฤดูกาลก่อนเย่าเยือนครับเกมเย่ามิลานเฉือน 1-0 เกมเยือนที่สนามแห่งนี้มิลานบุกชนะ 3-1 นะครับผมก็ head to head เหนือกว่าชัดเจนอันนี้ไม่ต้องบอกอยู่ละตัวผู้เล่นความพร้อมวันนี้ครับ AC มิลานเนี่ยตัวเจ็บเดิมๆเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าวันนี้เพิ่มเติมอีกหนึ่งตัวคือรูเบนลอฟตัสชีกนะครับผมน่าจะยังกลับมาลงสนามไม่ได้นะครับรวมถึงยูนุสมูซาด้วยนะครับผมกองกลางทีมชาติสหรัฐอเมริกา2ตัวนี้เพิ่งจะเจ็บนะครับคริสเตียนพูลิซิชครับผมก็ดูแล้วยังไม่น่ากลับมาลงสนามได้เช่นกันเช่นเดียวกับอิสมาเอลเบนนาเซอร์นะครับผมแล้วก็ทางด้านของโนอาโอคาฟอร์ครับแมชก่อนลงแป๊บเดียวเองวันนี้เจ็บอีกละ ส่วนทางฝั่งของ เวโรนานะครับเจ้าถิ่นครับตัวเจ็บนะฮะมีอยู่ 3 ตัว ซึ่งเป็นตัวหลักแน่ๆ 1 ตัวก็คืออับดูฮาราอุยนะครับกองกลางทีมชาติโมร็อกโกนอกนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ลงสนามกันได้ทั้งหมดนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำประตูแมตช์ก่อนนะครับอย่างอามินซาแล้วก็ตัว playmaker ของทีมอย่างอันเดรสดูด้านะครับอันนี้กองกลางทีมชาติสวีเดนขณะที่เอซีมิลานครับวันนี้กองหน้าจะใช้แทมมี่อับราฮัมเนี่ยยืนเป็นหน้าเป้าแน่นอนในระบบ 4-2-3-1 นะครับแล้วก็ราฟาเอลเลอายังคงลงสนามได้ครับเล่นร่วมกับทางด้านของชุกบูเอเซ่ซึ่งเกมรุกอาจจะมีการเปลี่ยนหน้าตากันมากครับแต่เกมรับยังคงโอเคอยู่นะฮะจะใช้มาโตแกปเปียยืนคู่กับมาลิกเทียวเหมือนเดิมผู้รักษาประตูก็เป็นไมเมยองเช่นเดิมนะครับแต่หน้าตาทีมเปลี่ยนไปประมาณนึงนะยังไงก็อาจจะส่งผลกับประสิทธิภาพของเกมรุกบ้างเหมือนกันเพราะว่าไอตัวที่ขาดไปของเอซีมิลานเนี่ยเป็นเกมรุกทั้งนั้นนะครับทั้งพูลิซิชทั้งยูนุสมูซานะฮะทั้งทางด้านของโนอาอัลคอฟอร์แล้วก็รูเบนลอตตันชีนี่ถือว่าเป็นตัวพึ่งงานของทีมเลยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแต่ด้วยเกรดของทีมที่ค่อนข้างเหนือกว่าอยู่นะครับแล้วก็สถิติ head to head เจอกันเนี่ยโอ้มิลานดีกว่ามากมายมหาศาลจริงๆครับผมประกอบกับกองหลังของเวโรนานี่ค่อนข้างจะเปราะบางเหลือเกินนะฮะเสียประตูง่ายๆครับวันนี้ตีไปก่อนเลยว่าเวโรนาเสียแน่ๆครับ1ลูกอะชัวร์ 100% นะฮะ แต่ว่าเอซีมิลานจะชนะหรือเปล่านี่ว่ากันอีกเรื่องนะครับแล้วเวโรนาเล่นในบ้านด้วยจะมาตั้งรับแบบจ๋าๆก็เป็นไปไม่ได้นะมันก็ต้องมีแบบมีโต้มีเถียงมีอะไรบ้างนะเอาใจแฟนบอลนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้เอซีมิลานเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะฮะมันมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกของเวโรนาที่อันตรายนะครับผมยกตัวอย่างเช่นดาโกลาโซวิชนะฮะกองกลางเซอร์เบียวัย34 ปีตัวนี้อาจจะแบบเป็นตัว main นิดนึงแต่แค่ตัว2ตัวเนี่ยทำอะไรมิลานไม่ได้ผมว่าบุกมาเยือนวันนี้มิลานฟอร์มไม่ดีมาหลายเกมแล้วนะครับช่วงหลังก็เริ่มจะฟื้นๆขึ้นมาผมว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเอาเวโรนาอยู่นะอย่างน้อยๆน่าจะชนะแน่ๆล่ะกี่ลูกอันนี้ไม่สำคัญเพราะเลยเปิดต่อมาแค่ครึ่งควบลูกอ่ะผมว่าอยู่ปีศาจแดงดำทีมเยือนได้อยู่นะครับเชื่อว่าน่าจะชนะนะฮะไม่รู้ว่าขาดไม่ขาดแต่เก็บได้1ลูกแน่ๆถ้าอยากได้ตังค์ชัวร์ๆใส่ราคาครึ่งควบลูกไปแล้วกันนะทุกคนนะและถ้าจะให้ดีฝากสกอร์สูงไปด้วยอีก1บินนะครับ2ลูกครึ่งควบ3นะครับเพราะว่าเวโรนานี่เสียประตูง่ายเหลือเกินคู่นี้ฝาก2บินเน้นๆนะครับผมอยู่ต่อ AC มิลานครึ่งควบลูกบวกด้วยสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับปิดท้ายที่ศึกลาลิก้าลีกสเปนเวลาตี 3ตรงนะครับกิโรนาเปิดบ้านเจอกับเรอัลบายาโดลิดนะครับผมเจ้าถิ่นกิโรนาตอนนี้อยู่กลางตารางเป๊ะครับอันดับ10ครับ17นัด22แต้มยิง23เสีย25ประตูได้เสียลบ2ลูกนะครับขณะที่บายาโดลิดตอนนี้เนี่ยเป็นทีมรองบ๊วยนะฮะมี12คะแนนจากการลงสนาม17นัดครับยิง12เสีย34ประตูได้เสียติดลบอยู่22ลูกนะครับผมก็เป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกณขณะนี้อีกด้วยนะครับด้วยผลงานที่ย่ำแย่ครับของบายาโดลิดนะครับช่วงหลังๆนี่ แกชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะในช่วง 5-6 นัดหลังสุดนะครับคือเกมล่าสุดเนี่ยแหละที่เปิดบ้านชนะบาเลนเซียไปได้นะฮะ1-0 หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้มาเยอะมากเลยทีเดียวครับแต่ขณะเดียวกันกิโรนาเองช่วงหลังก็ไม่ชนะใครเหมือนกันนะครับ6เกมหลังสุดในทุกรายการนี้พวกเขาแพ้ซะ5นะฮะเสมอ1นะครับคือเสมอทางด้านของบียาร์เรอัลนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่า กิโรนาเจอเกมยากทุกเกมเลยนะ7เกม6เกมที่ผมดูเนี่ยโอ้โหมีแต่ของแข็งๆล้วนๆเลยครับก็น่าเห็นใจเหมือนกันส่วนฤดูกาลก่อนเจอกันนี่ขนาดว่าเจอกันในเกมที่ในฤดูกาลที่กิโรนาเนี่ยฟอร์มดีนะครับผมแต่ว่าก็สลับกันชนะได้นะใครบ้านใครบ้านมันนะครับกิโรนาเล่นในบ้านเนี่ยชนะ 2-1 นะครับส่วนบายาโดลิดเล่นในบ้านเนี่ยเอาชนะทางด้านกิโรนาไปได้ 1-0 ครับ ถือว่าโอเคแลกหมัดกันได้ดีเลยแต่ต้องบอกก่อนนะภาพรวมกิโรนาเกมในบ้านเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยนะครับ2นัดหลังสุดในบ้านอาจจะแพ้ก็จริงแต่แพ้ลิเวอร์พูลกับมาดริดอ่ะตัดทิ้งไปไอ้2ทีมนั้นมันระดับเทพนะฮะตัวเจ็บวันนี้ครับทั้งฝั่งของกิโรนาจริงไม่มีตัวเจ็บนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีตัวที่ติดตัวแบนก็คือออเรลโรเมอูนะครับกองกลางตัวหลักของทีมวันนี้เนี่ยก็สะสมไปเหลืองครบ5ใบนะครับจะลงสนามไม่ได้ครับขณะที่อีกหนึ่งนักเตะอย่างโบยันมิยอฟสกี้นะครับผมกองหน้าทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียวันนี้ก็จะลงสนามไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บแต่ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วล่ะผมว่าไม่มีผลอะไรครับส่วนวิกเตอร์ซิกันคอฟกับยังเกียวเฮเรราวันนี้เช็คฟิตนะฮะภาพรวมถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์ดีครับขณะที่บายาโดลิดครับวันนี้จะไม่มีตัวหลักตัวหนึ่งแน่ๆคือควอนมี่ลาตาซ่านะครับอันนี้ถือว่าเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเลยนะฮะวันนี้เนี่ยก็ติดโทษแบนนะนัดก่อนโดนใบแดงไปนะครับรวมไปถึงด้านของกีเก้เปเรสนะครับผมกองกลางของทีมอีกหนึ่งรายด้วยนะฮะที่สะสมใบเหลืองครบ5ใบวันนี้ก็จะลงสนามไม่ได้เช่นกันครับ ขณะที่มามาดูซิลล่าวันนี้ก็ยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมนะสำหรับกองหน้าทีมชาติเซเนกัลแล้วก็มีนักเตะที่ต้องรอเช็คฟิตอีก 2-3 ตัวนะครับยกตัวอย่างเช่นกองหลังอย่างรุยเปเรสเองก็ต้องรอเช็คฟิตเหมือนกันก็ภาพรวมผมว่าถือว่าไม่ฟิตแบบสูสีพอๆกันนะด้านกิโรนาเองก็ยังคงใช้เกมรุกอย่างอาร์โนดันจูมายืนคู่กับทางด้านของไบรอันกิลเหมือนเดิมนะครับเป็นตัวหลักขณะที่ตรงกลางก็มีทางด้านของดอนนี่ฟันเดอร์บีกนะครับผมเป็นตัวขับเคลื่อนลงร่วมกับจัสเซอร์อัสปริยานะที่ฟอร์มช่วงหลังดีมากๆเลยกองหลังก็ยังคงเป็นแดลลี่บรินนะครับผมคอยคุมเกมรับเหมือนเดิมขณะที่บายาโดลิดนะครับผมก็จะมีทางด้านของมาโกสอันเดรครับที่โอ้3นัดหลังสุดที่ยิง3จ่าย1นะครับลงเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยนะฮะผมหมายเลข9แล้วก็มีทางด้านของอีวานซันเชสนะครับกับทางด้านของสตันโกยูริชนะฮะสองกองกลางตัว playmaker ที่คอยสนับสนุนเกมรุกนะครับซึ่งเกมรุกของบายาโดลิดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยครับไอ้ที่มีปัญหาจริงๆเนี่ยมันคือเกมรับครับเสียประตูแบบง่ายมากๆเลยฮะเหมือนแบบเวลาฝั่งนู้นหลุดมาทีเนี่ยมันไม่เจอกองกลางเลยครับมันเจอกองหลังเลยฮะ <laughs> คือแบบโฟร์แบ็กทำงานหนักมากๆอ่ะแล้ววันนี้ต้องบุกไปเยือนกิโรนาบอกเลยนะไม่ใช่งานง่ายนะต่อให้กิโรนาช่วงหลังฟอร์มไม่ดีครับแต่โหเจอแต่ของแข็งอ่ะพวกเขาก็ต้องทำใจนิดนึงนะแล้วกิโรนาจุดเด่นนะครับคือเกมในบ้านครับผมเกมเยือนเนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนนะฮะผมว่าวันนี้กิโรนาจะได้จุดเปลี่ยนนะเพราะว่า6นัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยครับวันนี้ควรอย่างยิ่งที่จะต้องชนะบายาโดลิดทีมแค่อยู่ระดับรองบ๊วยให้ได้นะครับโอเคแหละบายาโดลิดอาจจะสู้ยิบตาครับแต่เกมเยือนนะบุกมาเยือนกิโรนาที่บ้านผมว่ายังไงก็ไม่น่ารอดนะครับคู่นี้ฝากไว้2บินเน้นๆเลยนะทุกคนฟังดีๆนะผมให้อยู่ต่อกิโรนาราคาลูกควบลูกครึ่ง1บินนะผมมองว่ากิโรนาวันนี้จะมาระเบิดฟอร์มได้นะครับแล้วก็สถิติของ บายาโดลิดนะครับผมเวลาเล่นเกมเยือนครับส่วนใหญ่เนี่ย จะมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูรวมอยู่ที่ 3.5 ลูกต่อ1แมตช์นั่นก็คือสกอร์สูงนั่นเองนะครับอันนี้ว่าด้วยเรื่องตัวเลขและสถิติเลยคู่นี้ผมก็จะขอฝากบินสกอร์สูงไว้อีก1บินด้วยนะฮะสูง2ลูกครึ่งควบ3ไปนะครับอีก1บินฝากไว้2บินย้ำอีกทีนะครับต่อกิโรนาลูกควบลูกครึ่งและอยู่สกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับคู่นี้เน้นเป็นพิเศษนะทุกคนนะฝากตามด้วยนะครับเรียบร้อยนะครับทุกคน5คู่วันนี้เนี่ยแต่มี7บินนะฮะโอ้ผมชอบมากเลยรอบดึกนะอ่ะมาทวนอีกรอบครับคู่แรกให้อยู่รองสิงคโปร์แบบ play safe สุดๆราคา1ลูกถ้วนเท่านั้นนะครับคู่ที่2ต่อไทยราคาลูกครึ่งควบ2ครับเลิศรักชาติผมแรงนะฮะคู่ที่3อยู่รองไลซิกแบบมีเสียวนะครับลูกครึ่งควบ2ครับคู่ที่4คู่ที่5มั่นใจมากๆเลยอยู่ต่อเอซีมิลานครึ่งควบลูกพ่วงด้วยสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับและอยู่ต่อกิโรนาราคาลูกควบลูกครึ่งพ่วงด้วยสกอร์สูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับไอ้พวกสกอร์สูงนี่ผมดึงเอาสถิติมามัดรวมและหาค่าเฉลี่ยนะดูแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่จะจบไปได้สูงนะครับตามนี้เลยและ3คู่ที่ร่วมกิจกรรมวันนี้ย้ำอีกทีครับคู่แรกเริ่มเร็วนะทีมชาติไทยกับกัมพูชา บาเยิร์นมิวนิกกับไลป์ซิกแล้วก็เวโรนากับเอซีมิลานนะครับกติกาแจ้งไว้แล้วช่วงต้นคลิป ส่วนคู่ที่เป็นคู่ปลอบใจคู่หลักของเราวันนี้เป็นทีมชาติไทยกับกัมพูชานะครับยังไงก็มาเชียร์ฟุตบอลกันได้ทุกคนเจอกันหน้าจอ2ทุ่มตรงหรือถ้าเกิดใครอยากเจอผมไปที่ราชมังกีฬากีฬาสถานได้เลยนะครับเจอกันได้นะฮะในโซนฝั่งอัฒจันทร์มีร่มนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับทุกคนครับเจอใหม่วันพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์จัดเต็มบอลเพียบครับสวัสดีครับ